สวัสดีครับ ผมโทอี้ติวสอบราชการครับ ก่อนติวอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนของคุณครับ ติดต่อโทอี้ได้ทาง facebook.com/toei หรือทาง IG toei.pompiriya เอกสารประกอบการติวมีจำหน่ายเป็นไฟล์ PDF ในราคา 200 บาท สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook หรือทาง IG ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติวกันเลยครับ ต่อครับ 97 ครับ ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 20 เมตร ยาว 30 เมตร มาวาดรูป นะครับ ที่ดินแปลงหนึ่งนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ กว้าง 20 นะฮะ แล้วก็ยาว 30 นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าต้องการ ทางเดินกว้าง 2 เมตรรอบที่ดิน นะครับ โดยให้อยู่ในอาณาเขตที่ดินแปลงนี้คือ ไม่อยู่ข้างนอกนี่นะ แต่ต้องอยู่ข้างใน ทางเดินต้องอยู่ข้างใน โอเคไหม นึกภาพออกนะครับ นะครับ แล้วมันบอกว่าทางเดินเนี่ยจะใช้พื้นที่กี่ตารางเมตร ก็ข้อนี้จริงไม่ยากนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ มันบอกว่าต้องการทางเดินกว้าง 2 เมตรใช่ไหมเดี๋ยวผมสมมุติทางเดินเป็นสีน้ำเงิน นะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงินต้องอยู่ข้างใน ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ย2ตรงเนี้ย2ตรงเนี้ย2แล้วก็ตรงเนี้ยก็2เหมือนกัน โอเคนะครับ นะครับ ฝั่งนี้คือ20นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ30นะครับ มันถามว่าทางเดินเนี่ยจะใช้เนื้อที่เท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องหาอะไร เราต้องหาสามเหลี่ยมสีแดง แล้วก็มาลบออกด้วยสามเหลี่ยมสีน้ำเงินข้างใน มันถึงจะได้พื้นที่ที่เป็นเศษเหลือเป็นทางเดิน ที่ผมแรงเงาจริงป่ะ เนี่ย นะครับ ถึงจะได้เป็นพื้นที่ทางเดิน พวกตรงนี้ ทีนี้ สี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเอาสีแดงนะ สีแดงมันก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็จับ 30 คูณด้วย 20 ถูกไหม นะครับ 30 คูณ 20 3 คูณ 2 ได้ 6 ได้ 600 600 นะครับ แต่ไอ้ตรงที่มันแรงเงาเนี่ย เอ้ยขอโทษครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ที่มันถูกหั่นไป 2 ไป 2 เนี่ยนะครับ เราจะเอา 30 เนี่ยมาลบ 2 ได้ไหมเอา 30 ตรงเนี้ย มาลบ 2 เนี้ยได้ไหม ถ้าเราลบ 2 แสดงว่าเราลบแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เรายังไม่ได้ลบฝั่งนี้นะ นึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอา 30 ลบด้วยอะไรเลยครับ 30 ลบด้วย 4 เลย จริงเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นจาก 30 เนี่ยมันก็เลยเหลือแค่ 26 นะฮะ แล้วก็คูณด้วยจาก 20 เนี่ยมันก็ต้องลบออกไป 4 นะครับ เพราะมันมี 2 ฝั่งเนาะ มีฝั่งนี้ด้วยกับฝั่งนี้ด้วย มันก็เหลือ 16 นะครับ เอา 26 คูณ 16 นะครับ จะได้ 416 นะครับ ก็จะได้อยู่ 416 นะครับ จากอันใหญ่คือ 600 อันเล็กคือ 216 นะครับ เพราะฉะนั้นทางเดินจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็จับมาลบกันก็ได้ 184 ครับ ข้อนี้ตอบ 184 ตอบข้อกอไก่ฮะ ต่อครับ 98 ครับ สามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะฮะ มีด้านยาว 3n 4n และ 5n นะฮะ จงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้ครับ ถ้ามันเป็น 3n 4n 5n แบบเนี้ย ท่านนึกถึงอะไร ท่านนึกถึงอะไร ช่วยตอบที ได้ยินละที่ตอบมา <laughs> นึกถึงสามเหลี่ยมมุมฉากจริงป่ะ พีทาโกรัส ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวเลขมันไล่กันอะตัวเลขมันไล่กัน จริงไหมนะครับ ไอตัวที่มันกว้างสุดเนี่ยมันต้องเป็นเท่าไหร่ มันต้องเป็น 5n แน่นอนเลยนะครับ แล้วไอตัวที่มันรองลงมา มันต้องเป็น 4n คือความสูง ถูกไหมครับ แล้วก็ฐานมันอะมันต้องเป็นเท่าไหร่ 3n โอเคนะ ทีนี้โจทย์เขาถามว่าจงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมครับ จงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วยอะไร คูณฐานคือคูณ 3n แล้วก็คูณสูงคือคูณด้วย 4n จริงไหมนะครับ <coughs> มันก็ได้เท่าไหร่ 3คูณ4ได้ 3 ตัวนี้นะฮะ คูณ 4 ตัวนี้ได้ 12 12 มาคูณ1ส่วน2ก็เหลือ 6 ถูกไหมครับ แล้ว n มาคูณกับ n มันก็กลายเป็น n กำลัง2เพราะฉะนั้นมันก็จะได้พื้นที่ 6n กำลัง2ครับ ข้อนี้ตอบข้ององูฮะ ต่อครับ ข้อ 99 ครับ รูปหกเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมกี่เส้น นะข้อนี้ผมถามท่านนะฮะ ถ้าหากว่าท่านเจอโจทย์ข้อนี้ในห้องสอบเนี่ย ท่านจะทำไงกับมัน รูปหกเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมกี่เส้นก็วาดไปดิ จริงป่ะ นะฮะ ก็วาดหกเหลี่ยมไปเลย แล้วก็จัดการทแยงมันซะ แล้วก็นับมัน <laughs> ว่ามันมีเท่าไหร่ จริงไหมนะครับ เพราะมันแค่หกเหลี่ยมไง มันง่าย แต่ทีนี้ถ้ามันถามใหม่ ถ้ามันเกิดพูดว่ารูป 189 เหลี่ยม มีเส้นทแยงมุมกี่เส้นอย่างเงี้ย อันนี้วาดกันจนอ้วกเลยนะฮะ โอเคนะ หมดเวลาสอบพอดี โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมยกไอ้เส้นทแยงมุมมาเนี่ย เพราะว่ามันชอบถามนะครับ ข้อสอบชอบถาม เพราะว่า เขาคิดว่าเด็กเนี่ยจะใช้วิธีการวาดเหลี่ยมเอา แล้วก็ทแยงมุมเอา นะครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ทแยงมุมเอา การทำแบบนั้นก็ได้ฮะ แต่มันเสียเวลา ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าหากว่ามันมีเส้นเยอะๆอ่ะ เอ้ย ขอโทษ มีมุมเยอะๆอ่ะนะ จะไปวาดยังไงไหว จริงไหม เพราะฉะนั้นเอาสูตรไปนะฮะ สูตรเส้นทแยงมุมนะฮะ การหาเส้นทแยงมุมเนี่ย หาได้จาก n คูณด้วย n ลบ3แล้วก็หารด้วย 2 นะฮะ อย่าไปจำสับสนกับความน่าจะเป็น n คูณ n ลบ1นั่นนะ เฮ้ย n คูณ n ลบ1ข้อนี้เส้นทแยงมุมมันครั้งเดียวเสร็จหรือ2ครั้งเสร็จ อะไรอย่างเงี้ย ยังจำได้ใช่ไหมนะฮะ อย่างนั้นไม่ได้นะ <laughs> เส้นทแยงมุมคือ n คูณ n ลบ3เลยครับ แล้วหาร2ครับ n คือจำนวนมุมฮะ จำนวนเหลี่ยม จำนวนเหลี่ยมนะครับ เอามาแทนค่าเข้าไปมันก็คือ 6 คูณด้วย6ลบ3หารด้วย2มันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ6 3 18หาร2ก็จะได้อยู่9นะครับ9เส้นตอบข้ององูฮะ โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อ100ฮะ จำสูตรไว้นะ เส้นทแยงมุมนะฮะ n คูณ n ลบ3หาร2สูตรเส้นทแยงมุมนะฮะ จำให้ดี <coughs> ขออภัยครับ ต่อครับข้อ100ฮะ เส้นทแยงมุม มาอีกละยังไม่จบนะฮะ เส้นทแยงมุมของรูปเหลี่ยมรูปหนึ่งไม่บอกว่ากี่เหลี่ยมด้วยนะ มีมากกว่าเส้นทแยงมุมของรูปเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งอยู่40เส้น แล้วมันก็บอกว่าถ้ารูปเหลี่ยมรูปแรกเนี่ยเป็น 12 เหลี่ยม เสร็จเราเลยครับ 12 เหลี่ยม อีกรูปหนึ่งจะเป็นกี่เหลี่ยม ถ้า 12 เหลี่ยมเอาเข้าสูตรได้เลยครับ สูตรเส้นทแยงมุมคือ n คูณด้วย n ลบ3หารด้วย 2 ถูกเปล่านะครับ แล้วเอาแทนค่าเข้าไปในสูตรเนี่ยมันมีอยู่ 12 เหลี่ยม เพราะฉะนั้นมันก็คือ 12 คูณด้วย 12 ลบ 3 เหลือ 9 ผมคูณ 9 เลยนะ แล้วหารด้วย 2 นะครับ 12 9 ได้ 108 นะครับ หาร 2 มันก็จะเหลืออยู่ 50 เท่าไหร่ครับ 54 โอเคนะ 54 แสดงว่า มีอยู่ 54 เส้น 54 เส้นแล้วนะ แล้วทีนี้มันบอกว่าอะไรฮะ มันบอกว่า เส้นทแยงมุมของรูปเหลี่ยมรูปหนึ่งมีมากกว่าเส้นทแยงมุมของรูปเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งอยู่ 40 เส้น ถ้ารูปเหลี่ยมรูปแรก รูปแรกแสดงว่าเป็นรูปที่มาก จริงป่ะ ไอตัวมากเนี่ยรู้ละมี 54 นะครับ แล้วมันมากกว่าตัวน้อยอยู่ 40 เพราะฉะนั้นข้อนี้จับ 54 ลบด้วย 40 เหลือ 14 โอเคนะ เหลือ 14 เหลือเส้นทแยงมุมอยู่ 14 เส้นฮะ เหลือเส้นทแยงมุมอยู่ 14 เส้นนะครับ เราก็ต้องเอามาเข้าสูตรคิดดูนะฮะไอ้14เนี่ยนะฮะว่า n คูณ n ลบ 3 แล้วหาร 2 แล้วได้เท่ากับ 14 นะครับ แสดงว่า n คูณ n ลบ 3 ต้องได้ 28 ครับ อะไรครับ ถ้าหากว่าเป็นถ้าเราไล่ไปที ละช้อย นะครับ เอา 7 ลบออก 3 ก็คือ 4 7คูณ4ได้ 28เว้ยนะครับ แล้วหาร 2 ได้ 14 เป๊ะเลยตอบข้อกอไก่ครับ ข้อนี้ 100 ข้อ 100 ตอบข้อกอไก่นะฮะ โอเคนะ ต่อครับ ข้อ 101 ฮะ <coughs> ขออภัยครับ ข้อ 101 หน้า 41 นะฮะ เขาบอกว่า สนามหญ้าสนามแห่งหนึ่งฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ มีเส้นทแยงมุม 40 เมตร นะอันนี้มันบอกเส้นทแยงมุมนะ แต่มันไม่ได้บอกว่ากี่เส้นนะ มันบอกว่ามีเส้นทแยงมุม 40 เมตร แค่เส้นเดียวนั่นแหละนะครับ อยากทราบว่าสนามแห่งนี้ มีพื้นที่กี่ตารางเมตรนะครับ ท่านยังจำได้อยู่ไหมที่ผมบอกว่า ถ้าสี่เหลี่ยมแบ่งครึ่งมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยม จำได้ใช่ไหมนะครับ ทีนี้เราลองมาดู สนามหญ้าอันนี้นิดนึง นะครับ ข้อนี้มันพูดถึงเส้นทแยงมุมก็จริงนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการหาเส้นทแยงมุมเลยนะครับแต่มันบอกเส้นทแยงมุมมาเป็นส่วนหนึ่งของโจทย์ นะครับ เป็นรูปสนามหญ้านี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ นะครับแล้วก็มีเส้นทแยงมุมปรื๊ดแบบนี้ นะครับ เส้นทแยงมุมเนี้ยเท่ากับ40ครับ40นะครับ40โอเคนะครับถ้าหากว่าเส้นทแยงมุมนี้เนี่ยนะครับมันเท่ากับ40ไอ้ด้าน40เนี้ยถ้าเรามองให้มันเป็นทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยนะครับ ไอ้เส้น40เนี่ยตรงสามเหลี่ยม อันนี้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นเส้นที่ทำไมที่สุดนะ ยาวที่สุดจริงป่ะ นะครับมันจะต้องเป็นเส้นที่ยาวที่สุดนะครับแล้วรองลงมานะครับมันก็ต้องเป็น เท่าไหร่ครับ40อันนี้ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่30ถูกไหมและอันนี้ ห้ามบอก20นะเพราะว่ามันเป็นจัตุรัสไงไอ้ตรงนี้กับไอ้ตรงเนี้ย มันต้องเป็นไงกัน มันต้องเท่ากันจริงเปล่าสมมุติว่าถ้าหากว่าเราให้นี่เป็น40ไอ้นี่เป็น30ไอ้นี่เป็น30เราต้องจับ30คูณ30มันต้องได้900จริงไหมนะครับได้900แต่มองในช้อยมันมีป่ะ มันไม่มี นะครับมันไม่มีไงมันไม่มีแสดงว่ามันต้องไม่ใช่30แต่มันต้องเป็นอะไรอ่ะที่มันน้อยกว่า40อ่ะ แล้วมัน ต้องเท่ากันด้วย อันนี้กับอันนี้มันต้องเท่ากันด้วยแล้วคูณกันแล้วมีในช้อยอ่ะ นะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการคิดนะเราก็ลองดู30ไม่ได้20ได้ไหม20กับ20นะครับ20คูณ20ได้เท่ากับ400มีช้อยข้อกอไก่ นะครับ800มันคืออะไรครับคูณกันได้800อะไรยกกำลังสองเราได้8ไม่มี อะไรยกกำลังสองแล้วได้12ไม่มี อะไรยกกำลังสองแล้วได้16 4มันก็ไม่ใช่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอีกเพราะว่าถ้าเราจะตอบงองูเนี่ยแสดงว่าไอ้ตรงนี้มันต้องเป็น40แล้วนี้มันต้องเป็น40ซึ่งมันผิดทฤษฎีเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องยาวที่สุดไงไอ้ตรงเนี้ยมันต้องยาวที่สุด โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับ400ครับ20กับ20คูณกัน โอเคนะครับ ต่อครับข้อ 102 ฮะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งนะฮะ มีด้านกว้าง 6 นิ้ว นะครับ แล้วก็มีเส้นทแยงมุมเนี่ย 10 นิ้ว นะครับ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ด้านกว้างตรงนี้ และนี่คือด้านยาว นะครับ แบบนี้ มันจะไม่เหมือนกับข้อนี้แล้วนะ ข้อนี้เนี่ย ไอ้ตรงนี้กับไอ้ตรงนี้มันต้องเท่ากัน เพราะมันเป็นจัตุรัส แต่ข้อนี้ ไอ้ตรงเนี้ย กับไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไม่เท่ากันละ เพราะมันเป็นผืนผ้า โอเคนะครับ แล้วมันบอกว่าอะไร มันมีด้านกว้าง 6 ครับ แสดงว่าด้านนี้คือ 6 นะ แล้วก็เส้นทแยงมุม 10 ครับ เส้นทแยงมุมเส้นนี้คือ 10 ครับ นะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้ามองด้วย common sense ของคนปกติ ตรงเนี้ย เส้นเนี้ย ต้องยาวกว่าเส้นนี้ จริงป่ะ เพราะมันคือด้านยาว ด้านยาวมันต้องยาวกว่าด้านกว้าง จริงไหม เพราะฉะนั้น ท่านต้องหาตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งที่มันน้อยกว่า 10 แต่มันมากกว่า 6 แล้วคูณกันแล้วมีในช้อย นะครับ มันคือเลข 8 ครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นจับ6คูณ8ได้ 48 ตอบข้อขอไข่ครับ เข้าใจใช่ไหม เราสามารถเอาปีทาโกรัสเนี่ยมาใช้นะครับกับสามเหลี่ยมเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างมาหลายข้อพอสมควรเลยนะ เรื่องเกี่ยวกับ เลขาคณิตเนี่ยนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้พลาด นะครับ <coughs> ทีนี้มาดูหัวข้อต่อไปนะครับ กระบวนการคิดเชิงคณิตศาสตร์นะครับ กระบวนการคิดเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยคือเขาไม่ได้ต้องการคำตอบนะ แต่เขาต้องการวิธีคิดเรา เขาอยากรู้วิธีคิดเราว่าเราคิดเป็นหรือเปล่า นะครับ ซึ่งข้อสอบแบบนี้ก็ออกอยู่เนืองๆเหมือนกันนะครับ ก็เลย พยายามยกมาให้ดูนะครับ เผื่อมันออกนะครับ เหลือดีกว่าขาดเนาะจำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนไปเยอะๆนะครับ รู้ไปเยอะๆดีกว่า รู้ไปนิดเดียวแล้วเขาถามมาเยอะแล้วเราไม่ตอบไม่ได้แบบนี้ นะครับ ข้อ103ครับ ข้อ103ท่านดูหน้า41นะฮะ กระบวนการคิดเชิงคณิตศาสตร์ข้อ103เมื่อ x ปีที่แล้ว x ปีที่แล้วนี่ผ่านมายัง ผ่านมาแล้วนะ สมทรงอายุ y ปี อยากทราบว่าอีก z ปีข้างหน้าเนี่ย สมทรงจะมีอายุกี่ปี ตอบได้ไหม เมื่อ x ปีที่แล้ว สมทรง มีอายุ y ปี เมื่อ x ปีที่แล้ว อยากทราบว่าอีก z ปีข้างหน้า สมทรงจะมีอายุกี่ปี x ปีที่แล้วมันผ่านมาแล้ว สมทรงมีอายุ y ปีนะครับ แสดงว่าเราต้องเอา y เนี่ยมาบวกกับอะไร บวกกับ x มันถึงจะได้เป็นอายุของสมทรง จริงไหม และอยากทราบว่าอีก z ปีข้างหน้า ไปข้างหน้าก็ต้องบวกไปอีก ก็ต้องบวกกับ z อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องจับ x บวก y บวก z นะครับ ตอบข้อขอไข่ครับ โอเคนะ ต่อครับข้อ 104 นะฮะจำนวน4ส่วน5นะฮะ ถ้าเอา 4 ลบออกทั้งเศษและส่วนผลจะเป็นยังไงอ่ะลองดูดิ4ส่วน5นะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าเอา 4 ลบออกลบ4ลบ4แล้วตัวนี้ก็ลบอะไรด้วยลบ4ด้วยนะครับ มันลบกันได้ไหมอ่ะ มันยังลบกันไม่ได้ ถูกป่ะนะครับ มันต้องหาคอรนอก่อน จริงป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ตัวข้างล่างเนี้ยได้20จริงไหมคอรนอนะครับ ได้20แล้วก็4 5 4 20 4 4 16ได้16ส่วน20นะครับ16ส่วน20 16ส่วน20กับ4ส่วน5จะเป็นยังไงครับ ค่าจะมากขึ้น ค่าจะน้อยลงคอควายตัดทิ้งได้เลยค่าจะเป็นจำนวนเต็มไม่ใช่นะครับ แล้วก็งองูค่าจะเป็นเศษส่วนแท้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือขอไข่ มันบอกว่าขอไข่กับขอไข่กับคอควายถูกก็ไม่ใช่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมากขึ้นหรือมันจะน้อยลง เหลือ16ส่วน16จาก20 4ส่วน5 ถ้าเอา 4 ลบทั้งเศษและส่วน นะครับ ค่าต้องน้อยลงนะครับ ตอบข้อขอไข่ครับ อันนี้แหละมันวัดวิธีคิดเรา เนาะมันไม่ได้เอา คำตอบจริงๆ มันวัดวิธีคิด ต่อครับ ถ้าเงินต้น A บาทอันนี้เข้าไปถึงเรื่องเงินต้นดอกเบี้ยอะไรพวกนั้นนะ เงินต้น A บาท ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยร้อยละ 6 บาทต่อปี เอ้ย ขอโทษ ไม่ใช่ 6 บาท ร้อยละ B บาทครับ อันนี้ตัว B ฮะ ร้อยละ B บาทต่อปี พอสิ้นปีจะได้เงินรวมเท่าไหร่ เงินรวมเนี่ย คือเราต้องเอาเงินต้น มารวมด้วยจริงไหมนะครับ เงินต้นมารวมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอาดอกเบี้ยมารวมกับเงินต้นนะครับ เงินต้นคือ A ครับ เพราะฉะนั้น มันจะได้ A นะครับ <coughs> แล้วก็ต้องบวกด้วย เงินต้นคือ A บวก ฝากธนาคาร ได้ดอกเบี้ยร้อยละ B บาทต่อปี พอสิ้นปีแสดงว่าฝากแค่1ปี จริงไหม บวก1นะครับ แล้วก็ บวก B นะครับ แล้วก็ ส่วนด้วย 100 นะครับ จะได้เงินรวมเท่าไหร่ นะครับ ก็คือ ไม่ใช่บวกสิ มันต้องเป็นคูณสิเนาะ ตามสูตร ขออภัยนะครับ มันต้องเป็นคูณเนาะ อันนี้ ฝั่งนี้มันก็จะได้ AB ส่วน 100 ฝั่งนี้ก็จะได้ A ถูกไหมครับ AB ส่วน 100 บวก A AB ส่วน 100 บวก A เพราะฉะนั้นตอบข้ององูครับ บวกกันบวก A นะครับ ตอบข้ององูฮะ แต่งองูมันเอา A ไปบวกข้างหลังเหมือนกันนะครับ ตอบงองู ไอแบบนี้ปวดหัว นะครับ ข้อต่อไปข้อ 106 ครับ ถ้า A เป็นเลขคู่ B เป็นเลขคี่ นะครับ และ B คูณ A เท่ากับ C แล้วอยากทราบว่า ผลลัพธ์ของ B บวก C จะเป็นอะไรสมมุติตัวเลขขึ้นมาเลยครับ แบบนี้นะครับ ถ้า A เป็นเลขคู่ B เป็นเลขคี่ นะครับ ให้ A เป็น 2 ก็ได้นะครับ เป็นเลขคู่ แล้ว B เป็น 3 นะครับ เอา A มาคูณกับ B คือ 2 มาคูณกับ 3 จะได้ 6 จะได้ 6 โอเคนะ 6 ซึ่งกลายเป็นเลขคู่นะครับ เป็น C นะครับ เอาใหม่ พิสูจน์ใหม่ ถ้า A เป็นคู่เป็น 4 แล้ว B เป็น เลขคี่เป็น1นะ ออกมาก็กลายเป็นเลขคู่อยู่ดีเป็น4นะครับถ้าเป็น6คูณด้วย5ออกมาก็เป็นเลขคู่อยู่ดีคือ30โอเคนะเพราะฉะนั้นมันกำลังบอกเราได้เลยว่าถ้าเอาคู่คูณกับคี่ ออกมาได้คู่ โอเคนะแสดงว่า c เนี่ยเป็นคู่นะ c เนี่ยเป็นคู่นะครับแล้ว b เนี่ยเป็นคี่จริงไหมนะครับ ถ้าเอาคู่ไปบวกกับคี่ มันจะกลายเป็นเลขคี่ครับ โอเคนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเอาเลขคู่คือ2ไปบวกกับ5มันก็จะได้7แบบเนี้ย เอา4ไปบวกกับ9มันก็จะได้13แบบเนี้ยมันจะกลายเป็นเลขคี่ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อขอไข่ครับ ต่อครับสุดท้ายของคณิตศาสตร์ทั่วไปแล้วครับข้อ107ฮะ ถ้า x มีค่าอยู่ระหว่าง4และ8นะครับ x นะมีค่าอยู่ระหว่าง4กับ8นะครับ แล้วก็ y เนี่ยนะฮะมีค่าอยู่ระหว่าง20แล้วก็40นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ x ส่วน y x หาร y เนี่ยนะฮะจะมีค่าอยู่ระหว่างเท่าไหร่ เราลองมาคิดกันดูนะครับ x เนี่ย เป็นน้อยสุดคือเป็นได้4นะครับ แล้ว y เนี่ย เป็น น้อยสุดเลยนะ คือ20จริงไหม นะครับทีนี้ถ้าเราเอา x ส่วน y เอา x ส่วน y จะมีค่า อยู่ระหว่างเท่าไหร่นะครับเอา4มาหาร20มันก็จะได้4 2เศษ1ส่วน2สิ ถึงไหม40เดี๋ยวเขียนเป็นแบบนี้ดีกว่า นะครับท่านจะได้เห็น ถ้า x เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่าง4 5 6 7 แล้วก็ 8 นี่คือ x นะ แล้วก็ y เนี่ยนะฮะ มีค่าอยู่ ระหว่าง 20 21 ไปจนถึง 40 40 เลย นะครับ ถ้าเอา x ส่วน y นะครับ 8 5 8 5 ได้ 40 เพราะฉะนั้นตัวหลังต้องเป็น 5 ถูกไหม นะครับ แล้วก็ 4 4 กับ 5 ใช่ ก็ได้ 20 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น แน่นอนเลยครับ ตัวหลังต้องเป็น 5 โอเคนะครับ 5 เพราะฉะนั้นครับ ถ้าตัวหลังเป็น 5 เนี่ยนะครับ มันมีอยู่แค่ ช้อยเดียวนะครับ คือ 2 เศษ1ส่วน2กับอะไรฮะ กับ 5 ครับ ตอบข้อกอไก่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อ หัวข้ออื่นกันนะครับ จบคณิตศาสตร์ทั่วไปครับ